ขึ้น
อันนี้คือที่ได้ได้ได้จากการที่เราดื่มเนาะ
ใช่ค่ะ
แค่เพียงแค่สามวันเราก็ประทับใจแล้ว
อืม
อย่างเนี้ยของดีเราต้องบอกต่อแน่นอนค่ะ
อ้ออัดได้ไง พี่อ้ออัดได้ไงก็คือเอากาแฟกับโกโก้เนี่ยมาผสมกันอ่ะมันก็เลยทำให้ตอบโจทย์ได้ชัดเจนมากขึ้น
อืม
ใช่
อ่า
แต่ผสมกันแล้วอร่อยมากนี่กำลังผสมเนี่ยกำลังจะดื่มอันนี้คือผสมอย่างละซองนะคะแต่ถ้าผสมกันแล้วจะอร่อยมากมันคือมันจะ
ทุกวัน ค่ะ ค่ะ
กลมกล่อมมาก
กลบกลบรสชาติของไอ้ไม่ได้กลิ่นกาแฟเลยนะมันจะรสชาติกลมกล่อมมากเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกาแฟแต่ถ้าผสมกันแล้วน่ะน่าจะจะตอบโจทย์เขาได้ดี
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อันนี้คือความประทับใจอะเนาะ แล้วก็
อ่า
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะออกมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูว่าของเราดีอย่างไรมีความประทับใจก็จะมาแชร์ประสบการณ์
คะแนน คะ คะแนนพี่อ้อครบพันหรือยังคะ
ค่ะ แชร์เหรอคะ
คะแนนติ๊ก คะแนน TikTok ครบพันหรือยังคะ
โอ้ประมาณตอนนี้สี่พันกว่าคนแล้วที่ติดตาม
แล้วแสดงนานมากเลย
เล่นมาเล่นมาปีกว่าแล้วจะสองปีแล้วค่ะ
แล้ว โอ้
<chuckles>
แต่ว่าเราเล่นเพื่อเพื่อความบันเทิงเพราะว่าอยู่บ้านนะกลัวจะเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ
เล่นเพื่อหาเพื่อนอย่างเงี้ยคือลงคลิปส่วนมากจะลงคลิปพวกวิวธรรมชาติเพราะอยู่แถวแสมดำบางขุนเทียน
สวัสดีค่ะ
วิวมันจะสวยและธรรมชาติแล้วเพื่อนๆจะชอบและถูกใจ
อ่า
หลังจากนั้นก็ติดตามมาประมาณสี่พันกว่าคนก็เลยลองออกมาไลฟ์สดดูบ้าง ได้ประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาค่ะ เราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเพราะว่า
ค่ะ